ใน Photoshop จะมีฟิลเตอร์อยู่หลายตัวนะครับ ที่เราสามารถใช้เพื่อเพิ่มความคมชัดให้กับภาพถ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิลเตอร์ที่ชื่อว่า Smart Sharpen หรือว่า Unsharp Mask นะครับ ทั้ง2ตัวนี้นะครับจะสามารถปรับเพิ่มความคมชัดให้กับภาพถ่ายของเราได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าในบทเรียนนี้นะครับ ในหัวข้อนี้เนี่ย เราจะมาเรียนรู้วิธีการปรับภาพให้คมชัดขึ้นอีกวิธีหนึ่ง นั่นก็คือการใช้ฟิลเตอร์ที่ชื่อว่า High Pass นะครับ สำหรับการทำงานนะครับ ขั้นตอนแรกให้กดปุ่ม Ctrl J เพื่อสร้างสำเนาให้กับเลเยอร์ที่เราต้องการเพิ่มความคมชัดขึ้นมาก่อน คลิกไปที่เมนู Filter Other แล้วก็ High Pass นะครับ หลังจากที่คำสั่ง High Pass เปิดขึ้นมานะครับ ให้ปรับค่า Radius นะครับ โดยให้สังเกตจากบริเวณรายละเอียดต่างๆนะครับ จะต้องเห็นเส้นขอบที่ค่อนข้างคมชัดนะครับ แต่ว่าไม่ควรจะหนาเกินไป สามารถทดลองปรับได้นะครับ ให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสม เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกปุ่มโอเค ในขั้นตอนนี้นะครับ เราจะเห็นว่าภาพของเรานะครับ ยังมีสีของภาพต้นฉบับติดมาด้วยนะครับ เราจะต้องเคลียร์ภาพนี้เนี่ยให้กลายเป็นสีเทา โดยการกดปุ่ม Shift Control U นะครับ ขั้นตอนต่อไปเปลี่ยน Blend Mode เป็น Soft Light นะครับ เมื่อเราทดลองซ่อนเลเยอร์ที่เราสร้างขึ้นนะครับ เพื่อเปรียบเทียบก่อนและหลังการใช้งานฟิลเตอร์ High Pass นะครับ ก็จะเห็นว่าบริเวณดวงตาแล้วก็เส้นผมนะครับ จะมีความคมชัดมากขึ้น แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือรายละเอียดบริเวณอื่นๆนะครับ ก็จะมีความคมชัดมากขึ้นเช่นกัน ซึ่งนะครับเราจะมาแก้ไขนะครับ วิธีการก็คือเราจะใช้ Layer Mask เข้ามาช่วย แต่ว่านะครับตอนที่เราสร้าง Layer Mask นะครับ เราจะสร้าง Layer Mask ในลักษณะที่เรียกว่า Negative Layer Mask ก็คือเราจะเป็นการปูสีดำลงไปใน Layer Mask ก่อน วิธีการก็คือให้กดปุ่ม Alternate ค้างไว้ แล้วคลิกที่ปุ่ม Add Layer Mask เราก็จะเห็นว่าบริเวณของ Layer Mask ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นสีดำ นั่นหมายความว่าเราซ่อนพื้นที่การทำงานทั้งหมดของฟิลเตอร์ High Pass ไปแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับหน้าที่ของเราก็คือให้ใช้เครื่องมือ Brush Tool นะครับ ระบายสีขาวลงไปบริเวณที่เราต้องการปรับให้มีความคงปรับ หน้าที่ของเราก็คือให้ใช้เครื่องมือ Brush Tool ระบายสีขาวนะครับ ไปบริเวณที่เราต้องการให้ภาพนั้นมีความคมชัดจากการใช้ฟิลเตอร์ High Pass ปรับแต่ง นี่ครับ เราก็ใช้สีขาวระบายลงไปแบบนี้นะครับ บริเวณไหนที่เราต้องการให้มีความคมชัดนะครับ ก็ ระบายไปที่ส่วนนั้นนะครับ เมื่อเราซ่อน layer ที่เราปรับแต่งไว้นะครับ ก็จะเห็นว่า บริเวณดวงตาและก็คิ้วนะครับ ที่เราระบายสีขาวทับลงไปบน Negative Layer Mask นะครับ ก็จะมีความคมชัดกลับมาเหมือนเดิม นะครับ และนี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับในการใช้งานฟิลเตอร์ High Pass นะครับ เข้ามาปรับแต่งภาพเพื่อเพิ่มความคมชัดนะครับ